กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ Mom's Room นะคะ ช่วงนี้ยังคงอยู่กับคุณแม่สไปร์ทคุณพ่อวุฒิแล้วก็น้องจินนี่นะคะ เมื่อเบรกที่แล้วพูดคุยกันถึงความตั้งใจในการที่คุณแม่เนี่ยมีอาชีพในการขายน้ำเต้าหู้นะคะ แล้วก็แจกจ่ายให้กับคนที่กำลังตั้งครรภ์
ค่ะ
เหมือนกับคุณแม่เพื่อสุขภาพที่ดีในช่วงระหว่างการตั้งครรภ์นะคะ แต่อาจจะอยากถามนิดนึงว่าพิกัดจริงๆแล้วอยู่ตรงไหน เพราะว่าเห็นบอกว่าอยู่ในสมุทรปราการใช่ไหมคะเผื่อลูกค้าอยากจะไป
ใช่ครับ
ไปอุดหนุนอา
อุดหนุนแล้วก็ไปลองทานเมนูอื่นๆบ้างอยู่ตรงไหนคะคุณแม่
อยู่ตลาดนัดท้ายบ้านค่ะ
ตลาดนัดท้าย
ตลาดนัดท้ายบ้าน
ใช่ครับ
บ้าน
สมุทรปราการ หรือว่าตลาดนัดหลังฟาร์มจระเข้ก็ได้ค่ะ ที่เดียวกัน
อ๋อล่ะ
อืม
ก็จะอ๋อเลย ตลาดนัดหลังฟาร์มจระเข้ เพราะว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่คนรู้จักกันก็ไปหากันได้นะคะ
อืม แล้ว ขึ้นป้ายชื่อร้านหรือเปล่าคะ?
ขึ้นครับ
ขึ้นค่ะ
ชื่อร้านว่า
น้ำเต้าหู้สุขสวัสดิ์
น้ำเต้าหู้สุขสวัสดิ์
น้ำเต้าหู้สุขสวัสดิ์นะ
ครับผม
อื
คะ เพราะฉะนั้นไปเนี่ย
ม
เพราะว่าเดี๋ยวอีกสัก สอง เดือนเนี่ย เดี๋ยวคุณแม่สไปร์ทจะไม่อยู่ที่ร้านไง เพราะว่าอาจจะหยุดพักลาคลอดสักเดือน
ค่ะ
สอง เดือน อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวไม่เจอนะคะ แต่เจอคุณพ่อวุฒิ
นี่ไงป้ายแม่ออน
นะ
ตั้งครรภ์คุณแม่ที่ตั้งครรภ์รับน้ำเต้าหู้ฟรีวันละหนึ่งถุงจนคลอด อุ้ยอย่างนี้ถ้ารู้เร็ว
อืม
อย่างหนูถ้ารู้เร็วก็ไปทานได้จนถึง
ก็ แปดเดือนเก้า
เก้าเดือนแปดเก้าเดือนเลย
เดือน <laughs>
เดี๋ยวงั้นหนูฝากฝากไว้ก่อนได้ไหมคะ ขอบัตรสมาชิกไว้ก่อนเลย
ได้ค่ะ <laughs> นะ เพราะฉะนั้นก็ไปอุดหนุนกันได้นะคะ
ค่ะ
อา ทีนี้เรามาถามเรื่องราวของเนี่ย เห็นบอกว่าก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่คือเราก็ทำงาน
อืม
ก่อนหน้านี้ไม่ได้ขายน้ำเต้าหู้ถูกหรือเปล่าคะ ก็ทำงานโรงงาน
ใช่ค่ะ
แล้วจากนั้นเนี่ยก็พอมีลูก
ใช่ครับ
อาจจะด้วยเราเป็นพนักงานโรงงาน อาจจะต้องมีกะดึก อะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่อยได้ดูแลลูกก็เลย
ใช่ค่ะ
อืม
ตัดสินใจส่งลูกไปอยู่กับคุณยายที่เชียงราย ตอนนั้น เอ่อ มันมีเหตุการณ์อะไรด้วยหรือเปล่าคะ?
อืม ตอนนั้นเราทำ ทำงานโรง โรงงานไงคะ แล้ว
ค่ะ
ค่ะ
หลาย ๆ อย่างไม่สะดวกด้วยค่ะ
ค่ะ
อืม
และอย่างดูข่าวก็เป็นเขาพี่เลี้ยงทำร้ายเด็ก อะไรอย่างงี้ค่ะ ก็เลยด้วยความกลัว
อืม
ก็เลยว่าให้ลูกอยู่กับแม่ดีกว่า
อา อยู่กับยายดี
อืมก็เลยตัดสิน
สบายใจที่สุด
กว่า
ใจ
ค่ะ
ตัดสินใจนานไหมคะ เพราะว่าลูกเราทั้งคนเนาะ ความจริงแล้วเราก็อยากจะต้องเจอเขาทุกวัน
น่ะ
อยากจะเลี้ยงเขาเองทุกวันอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คิด คิดอยู่สักพักค่ะ ก็คุย
ค่ะ
คุยกับแม่ แม่ก็บอก อา งั้นก็พากลับมาอยู่กับแม่ก็ได้ เพราะที่บ้านก็มีโรงเรียนอยู่แล้ว
อืม
ถึง ม.
ค่ะ
สามค่ะ
อืม
ก็เลย
อืม
อืม
ให้น้องกลับไปอยู่บ้านดีกว่า ถ้าเราพร้อมเมื่อไรก็ค่อยรับลงมา อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วตอนนั้นส่งกลับไปตอนน้องอายุเท่าไหร่นะคะคุณแม่คะ
อืม
ประมาณ สามขวบค่ะ
สามขวบครับ
โอ้ก็เริ่มโตพูดได้แล้วเนาะ
เนาะ
พ่อแม่กำลังติดเลยเนาะช่วงนั้นนะแม่อ่อนขาสามขวบเป็นไงคะคุณ
ใช
ใช่ค่ะ
พ่อ เราต้องตัดสินใจส่งเขากลับไปอยู่ที่เชียงรายตอนนั้นคิดถึงไหมคะ
ก็คิดถึงอะครับ
ค่ะ ใช้วิธีการ
โทรเอาค่ะ
เอ่อโทรศัพท์เอา
โทรศัพท์เอาเนาะ
โทรศัพท์
ครับ ใช่ครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังไม่มีโทร LINE โทรเฟซ เห็นหน้ากันยังไม่มี
ค่ะ
ก็
อ๋อต้อง
อืม
โทร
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 โทรอย่าง
เป็นแบบได้ยิน
ได้ยินเสียงอย่าง
เดียว
แต่เสียงอย่างเดียว
เดียวใช่ครับ
แล้วค่าโทรศัพท์ยังแพงอยู่ด้วยเนาะเมื่อก่อน
ใช่ค่ะ
อืม
<chuckles>
ไม่มีเหมาจ่าย
ใช่ค่ะ <chuckles>
เออ นะแล้วตอน ตอน ตอนที่หนู สาม ขวบก็อาจจะยังไม่ค่อยจะประสีประสา แต่ว่าพอโตขึ้นมาอีกหน่อย ก็คือตั้งแต่ สาม ขวบ
อืม
จนถึงทุกวันนี้หรือเปล่าคะ ยังอยู่กับคุณยายอยู่หรือว่ากลับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
รับ ทุกวันนี้ก็ยังอยู่กับคุณยาย แต่ตอนนี้คือปิดเทอมก็เลยลงมา
ใช่ ค่ะ
ใช่
หาพ่อกับแม่ แล้วหนูรู้สึกยังไงบ้างคะว่า เอ๊ะ ทำไมพ่อแม่ถึงให้เราไปอยู่กับยายนะ อะไรอย่างเงี้ย รู้สึกยังไงบ้าง?
รู้สึกไงบ้าง
อยู่กับคุณยายก็สนุกดีนะบอก
เนาะไม่แต่จริงๆแล้วนะอยู่ต่างจังหวัดนะวิถีชีวิตเนี่ยมันได้ทำอะไรมากกว่าเด็กในเมืองอีกนะ
ใช่ คือเด็กในเมืองเนี่ยต้องอิจฉาเด็กต่างจังหวัดเลย
เวลามีเยอะกว่า ใช
เพราะว่าไม่ต้องไปทานข้าวในรถ
่
ไม่ต้องไปรถติดใช่ไหมคะแม่ออนขา
อา
อากาศก็ดีกว่า แล้วก็เขาเรียกว่ายังไงนะ คือได้อยู่กับธรรมชาติ
ใช่
มากกว่าเด็กในเมือง อันนี้ก็เป็นข้อดีใช่ไหมคะน้องจินนี่
อา ตอนนี้อยู่ชั้นอะไรแล้วลูก
อยู่ปออะไรแล้วคะ
ที่ชั้นไหนลูก
อยู่ปหนึ่งหรือถ้าเปิดเทอมอยู่ปสองค่ะ
อาขึ้นปสอง
อ๋อ <chuckles>
ขึ้นปสอง
กำลังจะขึ้นปสอง
อ
ครับผม
แล้ว แต่เห็นบอกว่าคือคุณพ่อคุณแม่ตอนนี้ก็ด้วยความที่เราไม่ต้องทำงานเป็นกะแล้ว
า
ก็คือเป็นเจ้าของกิจการเอง
อือฮึ
ก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวเปิดเทอมนี้จะพาน้องกลับมาอยู่ด้วยกันแล้วใช่ไหมคะ
เปิดเทอมนี้ยังไม่ทัน
ยัง
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าโรงเรียนเขาปิดรับสมัครหมดแล้ว
ไม่ทัน
ก็ต้องรอ
อ๋อ
อืม
ให้จบปสองก่อนค่ะ
อ๋อก็รอไว้ถ้าปสาม
ค่ะ ใช่ค่ะขึ้นป
อืม
จะขึ้นปสามก็
ป
สาม
ต้องสมัครโรงเรียนที่กรุงเทพไว้ก่อน
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
จากนั้นพอจบปสองแล้วค่อยย้ายมาขึ้นปสามที่ที่เอ่อที่กรุงเทพที่สมุทรปราการอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ปิดปิดเทอมต้องอดใจไม่ไหวต้องมาช่วยเลี้ยงน้องแน่ๆเลย
เนาะ อืมเพราะว่าเดี๋ยวน้องก็จะคลอดแล้วอีกไม่กี่เดือนนี้
ใช่ <chuckles>
เตรียมชุดไว้ให้น้องหรือยังคะ
เตรียมยังเรา
<chuckles> เขายิ้มหวานมากเลยอะชอบที่จะถามเขาเพราะว่าดูสิเห็นไหมเขายิ้มหวานมากแล้วก็รักยิ้ม
<chuckles> นะมีรักยิ้มสองข้างเลย
น่ารักมากเลย นี่เดี๋ยวพอคุณแม่คลอดน้องเสร็จปุ๊บนะ
นะ
มาช่วยขายน้ำเต้าหู้นะขายดีแน่นอน
อาเห็นรอยยิ้มหวานๆ
นะแม่ค้ารอยยิ้มหวานแบบนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
<chuckles> งั้นให้คุณแม่เล่าให้ฟังนิดนึงเกี่ยวกับครรภ์ที่สองเนาะเห็นบอกว่าคราวนี้ไม่ค่อยแพ้เลยใช่ไหมคะ
<laughs>
ใช่ค่ะ
ไม่แพ้เลย
ไม่ ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าท้อง <chuckles>
อื ม
โชคดีมาก
แต่ทีนี้
โชคดีมาก
ค่ะ ไม่ ไม่แพ้
ค่ะแล้วเขาเรียกตอนเราตั้งครรภ์เรามีมีดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมนอกเหนือจากการดื่มน้ำเต้าหู้แล้วอะค่ะ
อืม
ก็มีนะคะ ก่อน ส่วนมากก็จะนอน เวลาก่อนนอนก็จะฟังเพลง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
อืมคุณพ่อมาอ่านนิทานให้ให้ลูกฟังบ้างไหม
ไม่ค่อยได้อ่านเพราะว่าจะต้องทำงาน
ไม่ค่อยมีเวลาใช่ค่ะ
ไม่ค่อยมีเวลาทำงาน
ใช่ครับ
ก็ให้คุณแม่ดูแลคุณพ่อก็อยู่ใกล้ๆกันน่ะแหละเนาะ
เออแต่พ่อเขาก็เอาใจแม่เขานะใช่เปล่าเวลาแม่เขาเมื่อยเมื่อยอะไรก็มานวดให้
อืม
ใช่ <chuckles>
เขาจะ
นะ
เมื่อยบ่อยนะ
อ้าวอุ๊ยคุณแม่คุณพ่อบอกเมื่อยเมื่อยบ่อย
เพราะว่าเขา
เมื่อยบ่อย
เพราะว่าใกล้จะคลอดแล้ว
ไม่ค่อย สุขภาพเขาไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่ครับ
อืม
อืม
เป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงอะไรเงี้ย
ค่ะ
เขาจะปวดเนื้อปวดตัวบ่อยแล้วก็ต้องคอยนวดคอยอะไรให้ตลอดเวลา
อืม
อืม
แล้วน้องจินนี่ล่ะคะมีการวางแผนจะเลี้ยงน้องยังไงลูก
อือ จีนี่จะเลี้ยงน้องยังไง
จินนี่ จินนี่จะช่วยเลี้ยงน้องยังไงบ้างคะลูกฮะ
เลี้ยงน้องไงลูก
ยังไม่เจอยังไม่เจอน้องยังนึกไม่ออก
ยังไม่เจอยังไม่เจอแล้วดีใจไหมที่มีน้องดีใจไหมคะ
ดีใจค่ะ
อืม
ดีใจค่ะนี่นี่เป็นภาพอัลตราซาวด์ใช่ไหมคะตอนนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นี่
น่ารักมากคือความจริงเราเชื่อว่าเชื่อว่าไม่มีใครอยากที่จะไม่ได้อยู่กับลูกนะคะแม่ออนขาบางทีด้วยภาระการงานด้วยความที่ไม่พร้อมเนี่ยอาจจะทำให้เราต้องอยู่แยกกันแต่ว่าพอเห็นภาพแบบเนี้ย
ค่ะ อือฮึ
คือแล้วเขากำลังจะได้อยู่ด้วยกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาทั้งสี่คนจริงๆแล้วในอนาคตอันใกล้นี้คุณพ่อรู้สึกยังไงบ้างคะหลังจากที่เราไม่ได้อยู่กับลูกสาวคนเดียวของเรามาหลายปีแล้ว
นะคะ หลายปีนะตั้งแต่ สาม ขวบอะ ส่งไปให้คุณยายช่วยดูแล
อืมแล้วจะได้ได้ได้เพิ่มอีกคนนึงแล้วอยู่ด้วยกันพร้อมหน้าพร้อมตาสี่คนแบบนี้ค่ะ
ก็ดีใจนะ <chuckles>
นับถอยหลังเลยไหมคะคุณพ่อ
นับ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 ทุกวันครับ <chuckles> รอเดือนกรกฎาอย่างเดียวเลยครับช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ
อื
<chuckles>
ม แล้วกำหนด กำหนดคลอดนี่คือ ท้องแรกเราผ่าคลอดหรือว่าคลอดธรรมชาติคะ
คลอดธรรมชาติค่ะ
อางั้นอันนี้น่าจะคลอดธรรมชาติได้
ค่ะ
ได้สบายปกตินะคะ
เป็นยังไงบ้างคะคุณแม่เดี๋ยวเราจะได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วทั้งสี่คน
ก็ดีใจค่ะ เพราะอยาก จริง ๆ ก็อยากเลี้ยงลูกเองนะคะ แต่ว่าด้วยหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างที่ ที่บอกค่ะว่าไม่พร้อม
อืม ค่ะ
อืม
แต่ท้องนี้ก็พร้อมแล้ว เราพอมีงานทำที่มั่นคงแล้ว
อา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะก็ดูแลตัวเองได้ ดูแลลูกได้
ใช่ค่ะ
ก็จะรับลูกกลับมาดูแลเองเลย แต่ถือว่า
ค่ะ
คือด้วยความที่เขาคิดดีทำดี แล้วก็ทำในสิ่งที่ ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมอะ แล้วเชื่อว่าสังคมเองก็ ก็เห็นคุณค่าตรงนี้ด้วย แล้วหนูล่ะคะ หนูจะช่วยคุณแม่ขายน้ำเต้าหู้ไหม หรือไม่อย่างงั้นเนี่ยหนูต้องช่วยคุณพ่อทำ หนูลอง ล เคยลองหัดทำน้ำเต้าหู้ไหมลูก?
ไม่ค่ะ
ไม่เหรอ?
แล้วเวลาอยู่ที่เชียงรายคุณยายให้ทำงานบ้านอะไรไหมคะต้องช่วยคุณยายทำอะไรบ้างไหมคะเวลาอยู่ที่บ้าน
ทำไหม ล้างจาน ทำซักเสื้อผ้า
ล้างจานซักผ้า <chuckles>
ทำไหมคะนี่เพราะว่าอยู่คุณยายคุณยายต้องฝึกแน่นอนเนาะ
ใช่ ไม่ แต่คือจริง ๆ นะ เด็กต่างจังหวัดอะ คืออย่างพี่ออนอะ ตอน ป. หนึ่ง ป. สอง ป. สาม เนี้ย ก็ซักเสื้อชุดนักเรียนอะไรเองแล้วอะ คือแบบ คือพ่อแม่ไม่ ไม่ต้องมาแบบคอยทำเรื่องแบบส่วนตัว อะไรอย่างงี้ให้ เด็กต่างจังหวัดจะดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งนะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม แล้วหนูชอบไหมลูก ถ้าจะให้หนูกลับมาอยู่กรุงเทพอะ หนูคิดว่าหนู หนูชอบไหม?
ชอบค่ะ
ชอบค่ะ เนาะ ได้อยู่ใกล้พ่อแม่ไงแล้วอยู่กับน้องด้วยอะ
ยังไงเนาะได้อยากอยู่กับคุณพ่อคุณแม่อยู่แล้วแต่อย่างนี้ค่ะคุณแม่ตอนนี้คือใกล้คลอดแล้วเห็นบอกว่าเวลาทำงานบางทีมันก็ต้องมียกของหนักหรืออะไรอย่างนี้เราเราเลี่ยงการทำงานหนักตรงนี้ยังไงบ้างอะคะ
ก็ส่วนมากจะเรียกแฟนมากกว่านะคะถ้าอย่างเรา
ค่ะ
อย่างฟักทอง อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราทำเสร็จเราก็บอกแฟน
ค่ะ
เออ ยกไปต้มหน่อย อ่า เขาก็จะรู้
อืม
รู้ รู้หน้าที่ของเขา
อ๋อคือเรามีหน้าที่เตรี
ใช่ครับ
<chuckles>
ยม
ใช่
ใช่
เสร็จปุ๊บเขา
แค่นี้ครับ
ค่ะ
ก็จะยกไปต้ม
ใช่ครับ
อืม
ให้
ใช่ค่ะ
อ๋อคือผลัดงานกันแบบ
ใช
ใช่
ว่า
่
ค่ะ
ปุ๊บฟับปุ๊บฟับแป๊บเดียวก็ขายได้
งานงานงานไหนที่แบบว่าต้องยก อ มันหนักหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ให้คุณสามีทำไป แต่อันไหนที่นั่งทำ
อ่า
ทำได้เราก็ช่วยกันทำนะคะ
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วขั้นตอนไหนอะยากสุดเลยในระหว่างการทำน้ำเต้าหู้ ทำน้ำฟักทอง อะไรพวกเนี้ยค่ะ ขั้นตอนไหนที่ ที่ยุ่งยากแล้วก็ยากสุดคะ?
ทำน้ำเต้าหู้ครับ
การการกรองน้ำ ต ทำน้ำเต้าหู้ค่ะ
การกรอง
เพราะว่าเราทำทีเราทำเยอะอะค่ะ
เนาะ
ทำ
ค่ะ
ค่ะ
เป็นหม้อใหญ่ ๆ อย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
แล้วมันจะใช้วิธีการกรอง แล้วมันหนักด้วยค่ะน้ำเต้าหู้
อืม
อืม
เป็นถั่ว ถั่วกับน้ำอย่างเดียว อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย
เป็นเมนูที่ขายดีที่สุดด้วยไหมคะที่ร้านน้ำ
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เต้าหู้อืมเดี๋ยวต้องไปชิมแล้วแหละ
ถามเทคนิคหน่อยได้ไหมอะว่า ทำไมคือเวลาพี่ออยไปซื้อน้ำเต้าหู้ มันมักจะมีกลิ่นไหม้ ๆ หรืออะไรเงี้ย มันเป็นธรรมชาติของน้ำเต้าหู้เหรอคะ ที่มันต้องมีกลิ่นไหม้
ไม่นะครับ
ไม่นะคะอยู่ที่อยู่ที่
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ
อยู่ที่แต่ละใช่ค่ะ
อยู่ที่วิธีการ
วิธีการทำ
วิธีการ
ต้มกัน อะไรอย่างเงี้ย
วิธีการต้ม
ค่ะ
แล้วเทคนิคล่ะคะ
สำคัญ
อืม
เทคนิคคือยังไงดีไม่ให้มันไหม้
เราต้อง ต้องคอยดูมันตลอดค่ะ
อืม
เพราะว่าน้ำเต้าหู้ ถ้าเรายกขึ้นแก๊สต้มปุ๊บ เราต้อง ต้องมีคนเฝ้าแล้วค่ะ ต้องมีคนดู
อืม ค่ะ
ค่ะต้องต้องต้องหมั่นดู
อุณหภูมิ
ดูอุณหภูมิ ข แล้วดูไฟด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลาย ๆ อย่างควบคู่กัน
นะคะ มันไม่ใช่ง่าย
อืม
ๆนะเพราะฉะนั้น
อ่าต้องมีเคล็ดลับถึงจะทำให้อร่อย
ถูกต้อง
ใช่ครับ
ได้นะคะ
เพราะบางทีไปนะแล้ว
ใช่
ดื่มไม่หมดไง เพราะได้กลิ่นไหม้ไง
อืม
มันก็เลยแบบ มันเหมือนเสียอรรถรสไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาดื่ม
อืมต้องไปร้านนี้ <laughs>
ต้องไปร้านนี้เลยนะคะคุณผู้ชมขา นะคะ
ใช่แล้วค่ะต้องไปร้านน้ำเต้าหู้สุขสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม
งี้ค่ะคุณพ่อคุณแม่ได้ส่งต่อแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆได้แบ่งปันได้รอยยิ้มกลับมาได้อะไรหลายๆอย่างจากการที่เราตั้งท้องอยากให้คุณแม่นิยามคำว่าแบ้เนาะในแบบฉบับของเราคุณแม่ที่กำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสอง
ค่ะ
อืม หนูว่า ปัจ ปัจจุบันเราเป็นเป็นผู้ให้มาก
ค่ะ ค่ะ
มันจะ มันจะทำให้เรามีความสุขมากกว่าค่ะ
ค่ะ
อืม
ค่ะ มันเคย เคยเป็นแต่ผู้รับ พอตอนนี้เรารู้สึกเป็นผู้ให้ เรารู้สึกว่า จริง ๆ มัน มันดีแบบนี้นี่เอง อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ก็คือให้ลูกเราด้วย แล้วก็ให้คนที่เราได้พบปะได้เจอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็คือเพื่อนบนโลกมนุษย์ใบนี้นั่นเอง แล้วเราก็มีความสุข อืม คุณพ่อล่ะคะ
อืม <chuckles>
นิยามคำว่าพ่อเนาะในแบบฉบับของเรา
อา
อา ทำทุกอย่างเพื่อคนที่เรารักอะครับ
ค่ะ
คนข้างหลังให้สบาย
อืม
เงี้ย แค่นี้ผมก็มีความสุขแล้ว <chuckles>
ค่ะโอ้โฮคือความสุขของคุณพ่อ่
โอ้โฮ ใช
ทำทุกอย่างเพื่อคนข้างหลังก็คือลูกและภรรยาแล้วก็ทุกคนในครอบครัวนั่นเองเนาะ
นะ
ใช่ครับ
ถือว่าเป็น
อืม
เป็นครอบครัวที่มีแนวคิดที่แบบว่ามองโลกในแง่ดี แล้วก็คือเมื่อตัวเราเองเนี่ยมีความสุขแล้ว
ค่ะ
เราก็ส่งความสุขนั้นต่อไปบนโลกใบนี้ด้วย แล้วต้อง เขาเรียก ขอแสดงความยินดีล่วงหน้ากับลูกน้อยที่กำลังจะลืมตามาดูโลกอีกประมาณสักสอง
ค่ะ
เดือนนะคะ
ตั้งชื่อไว้หรือยังคะคุณแม่
ตั้งชื่อไว้ยังคะคุณแม่?
ชื่อ ตั้งว่าอยากให้ชื่อน้องน้ำขิงค่ะเพราะที่ร้านเราก็ขายน้ำขิงด้วยค่ะ
น้องน้ำขิงโอ้น่ารักนะน้องน้ำขิง
อืมน้ำขิงน่ารักน้ำขิงน่ารัก พอมีน้ำขิงเสร็จแล้วมีน้ำอะไรต่อ <laughs>
อัน
<laughs> น้ำ
เดี๋ยวเรามาว่ากัน
นี้อันนี้ต้อง
เต้าฮวย
อีกที
ต้องรอ ต้อง
<chuckles>
ไม่พอเป็นน้ำขิงแล้ว
รอดูก่อนค่ะ
ค่ะ
ท้องต่อไปให้ดื่มน้ำขิงฟรีไง
อา เอาให้ครบทุกเมนูเลยไหมคะคุณพ่อ
<laughs> นะ <laughs> เวียนกันไป เวียนกันไป
<laughs>
ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไปอุดหนุนนะคะ คุณพ่อคุณแม่ได้นะคะ น้ำเต้าหู้สุขสวัสดิ์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ที่สมุทรปราการนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าเป็นบุคคลคนหนึ่งที่เราทุกคนต้องให้เขาเรียกให้การสนับสนุนกับคนที่ทำดีนะคะ วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ คุณแม่สไปร์ค่ะ คุณพ่อวุฒินะคะ แล้วก็น้องจินนี่ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะค
ค่ะ
ขอบคุณเจ้าอ่า
ะ
เชิญทั้งคุณพ่อคุณแม่สแตมป์ลายนิ้วมือที่ต้นรัก MOM CLUB กับเราเลยค่ะ
โอ้ค่ะคุณแม่ออนพาไป
แล้ว
คุณแม่เอานิ้วโป้งค่ะ อ๋อไหนได้ไม่สูงมากตรงนี้นะคะคุณแม่เปลี่ยนตัวนิดนึง พ่อด้วยค่ะ โอเคด้วยกันลูกสามคนเลยลูก อ่า
มาต่อในช่วงของ Mom's Care นะคะ วันนี้คุณแม่ฝากคำถามมาค่ะ บอกว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบระหว่างตั้งครรภ์จะเป็นอันตรายหรือเปล่านะคะ ไปพบกับคุณหมอพร้อมๆกันเลยค่ะ
Mom Care.
ในหญิงตั้งครรภ์จะมีปัญหาเรื่องการปัสสาวะได้อยู่แล้ว ตั้งแต่ช่วงไตรมาสแรกของการตั้งครรภ์ก็จะทำให้มีปัญหาเรื่องปัสสาวะบ่อยขึ้น แต่ว่าไม่ควรจะมีอาการปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วย ถ้ามีอาการปัสสาวะแสบขัดร่วมด้วย แล้วก็มีปัสสาวะบ่อยขึ้นด้วย ก็ควรจะพบแพทย์เพื่อตรวจดูว่าเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบหรือเปล่านะคะ เพราะว่าถ้าอาการเป็นบ่อยๆ หรือว่าเป็นถึงขนาดที่เป็นกรวยไตอักเสบ และมีอาการในช่วงไตรมาสสุดท้ายของการตั้งครรภ์เนี่ย ในบางคนอาจจะกระตุ้นให้เกิดการเจ็บครรภ์ก่อนกำหนดได้ แล้วก็อาจจะทำให้เกิดการคลอดก่อนกำหนดตามมาได้ เพราะฉะนั้นถ้ามีอาการผิดปกติก็ควรจะรีบพบแพทย์ค่ะ
Mom Care.
ค่ะ ต้องขอขอบคุณนะคะ แพทย์หญิงตาวันประพัฒน์พงพานะคะ สูตินรีแพทย์จากโรงพยาบาล World Medical Center ค่ะ
ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมที่ชมอยู่มีปัญหาสงสัยนะคะ ส่งคำถามของคุณมาได้ค่ะ ทั้งทาง Facebook Instagram ที่ mom club dot mcot นะคะ
ใช่แล้ว
ทุกคำถามทุกปัญหาที่เกิดขึ้นกับคุณเรามีผู้เชี่ยวชาญที่จะตอบให้คุณได้ทราบแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะส่วนวันนี้เราก็มีของรางวัลมาแจกนะคะกับคำถามร่วมสนุกประจำวันนี้คือ
อ่า ใช่ ใช่แล้วค่ะคุณมีแรงบันดาลใจอะไรที่อยากจะส่งต่อคุณแม่ท่านอื่นๆบ้าง
ใช่แล้วค่ะของรางวัลในวันนี้ใช่แล้ว
เหมือนคุณแม่สไปร์ของเรา
ของรางวัลในวันนี้นะคะ ก็เป็นเซตทานอาหารของน้องๆนะคะ
ค่ะ
มีกล่องสามารถใส่ช้อนส้อมได้
นะ
สะอาดปราศจากเชื้อโรคนะคะ
ถูกต้องค่ะหนึ่งชุดนะคะ เพราะฉะนั้นก็ส่งคำตอบของคุณมาได้ค่ะ แล้วสำหรับเมื่อวันพฤหัสบดีก็คือเมื่อวานนี้นะคะที่เราถามไปว่าวางเป้าหมายในการเลี้ยงลูกไว้อย่างไรนะคะ
ค่ะ ใช่ อืม ค่ะ
ผู้โชคดีของเราก็คือคุณ
ทิติพรนะคะ ตอบมาว่าเป้าหมายในการเลี้ยงลูกตามที่ตั้งเป้าไว้คือ ให้เขามีสุขภาพที่ดี โภชนาการพัฒนาการสมวัย ซึ่งถ้าเขามีสุขภาพที่ดี มันจะส่งผลต่อทั้งร่างกาย จิตใจและการเรียนรู้ของลูกค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ก็จะได้รับนะคะ ผลิตภัณฑ์จากคุณแม่เกดของเรานั่นเองค่ะ รับเชิญเมื่อวานนี้นะคะ แล้วอีกสี่ท่านค่ะ ติดตามรายชื่อผู้โชคดีทาง Facebook ของเรานะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
ใช่แล้ว ค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่นะคะ ช่วงหน้า Mom's Beauty วันนี้จะพามาทำสวยอีกแล้วแม่ออนค่ะทำเองง่ายๆประหยัดสตางค์ได้ที่บ้านด้วยนะคะ
ถูกต้อง
พักสักครู่ค่ะ
ค่ะ